สงสัยวันนี้มาเช้ายังไม่มีใครมาเลยเก้าโมงครึ่งแล้วก็ยังไม่มีใครมาเลยเหรอ พี่ใหม่ก็ยังไม่มา วันนี้หยุดเหรอ ไหนๆก็มาละชงน้ำสักแก้วไว้กินที่บ้านดีกว่า โอ้ยเครื่องก็ใช้ไม่เป็นงั้นใช้วิธีแช่ชาละกันง่ายสุดละ ใช้ใบชา สามถึงห้า กรัมแช่น้ำร้อน สองร้อยมิลลิลิตร แช่ชา หก นาที แค่ หก นาทีเองเดี๋ยวมา กรองน้ำชาให้ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ใส่น้ำเชื่อม ยี่สิบห้ามิลลิลิตร เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วแล้วเทชาแค่นี้ก็เสร็จแล้ว ชิมสักหน่อยสิ โอ้อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย